สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดแพนเค้กพี่น้องหรือว่าฟานคูเกินแพนเค้กก็มีไข่สามหน่วย มีนม แล้วยายจ่อย อั่น เอามาใส่กะทินะพี่น้องจักหน่อย ดัดแปลง ดัดแปลง ยายจ่อยก็สิใส่แป้งมันนำจักหน่อย แป้งข้าวเจ้าเนาะ อือ ให้มันกรอบกรอบ แป้งสาลี แป้งสาลีใส่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจยายจ่อยอีสานฝรั่ง แฟมิลี่ มื้อนี้บ่กินข้าวมื้อนี้สิเฮ็ดฟานคูเกินกิน ยายจ่อยก็สิตีแป้ง ตีแป้งให้ละเอียดละเอียดจักหน่อยก่อน <coughs> ตีแป้งให้ละเอียด โอ้ยหอมกะทิยายจ่อยดัดแปลงเด้อพี่น้องเด้อ ปกติแล้วเขาสิบ่ใส่กะทิ แต่ว่ายายจ่อยอยากใส่กะทิ บัดนี้ยายจ่อยก็สิดัดแปลงมาใส่แป้งข้าวเจ้าจักหน่อย ให้เพิ่นสีกรอบกรอบ ที่แรกว่าสิเฮ็ดขนมเค้ก บัดนี้ไปเบิ่งเตาแล้วมันบ่แม่น เบิ่งเตาแล้วมันเฮ็ดขนมเค้กบ่ได้พี่น้อง ว่าสิดัดแปลงมาเฮ็ดขนมเค้กมันเฮ็ดบ่ได้บัดนี้ ยายจ่อยก็เลยสิดัดแปลง จากขนมปังมาเป็นฟานคูเกินหรือว่ามาเป็นแพนเค้ก เติมกะทิ เอากะทิเป็นหลักเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อไผสิมากินนำกัน นี่เตายายจ่อย เห็นบ่พี่น้องจ๋าเนี่ย หงายหลังทวนซะล่ะ นี่ เตา <laughs> หยับมาใกล้ๆ อือ อันแรกเราก็ตีแป้ง แช่ไว้จักหน่อยเนาะ ใส่กะทิกล่องหนึ่งเด้อพี่น้องนี่กะทิกล่องน้อยน้อยนี่ล่ะ ยายจ่อยเฮ็ดสูตรใส่กะทิเด้อ ดัดแปลงเอาลองเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่นั่นนะ บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเดะนี่ แต่ว่าก็เฮ็ดฟัง Google ธรรมดาเคยเฮ็ดอยู่แต่ว่า อั่น สูตรดัดแปลงมาใส่กะทินี่บ่เคยเฮ็ด อยากทดลองพี่น้องอยากทดลองว่ามันสิเป็นจั่งใด ยายจ่อยอยากทดลองเบิ่ง อือ ว่ามันสิแซ่บบ่นั่นนะ คันแซ่บก็สิเฮ็ดเนาะ อิหยังบ่ทดลองก็บ่รู้ล่ะ